พรีวิววิธีการใช้ตัว Microsoft Clarity เนอะมันสำคัญสำหรับการที่เราจะเข้าสู่การทำ Conversion Rate Optimization ปรับเว็บไซต์ให้ได้ลูกค้ามากขึ้นเนี่ย เราจะปรับอะไรไม่ได้เลยถ้าเราไม่วิเคราะห์ Clarity ก่อน เพราะมันจะมีลูกค้าที่หลุดออกจาก flow ของเราเนี่ยเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ในหน้า Overview เนี่ยเราจะดูตัวเลขได้คร่าวๆนะ session ที่เกิดขึ้นมันจะไม่ใช่นับจำนวนคนนะนะเหมือนคนนึงมีเกิดหลาย session ได้ แต่เราพอจะเห็นภาพจำนวนคนล่ะ แล้วก็ page per session ก็คือต่อหนึ่ง session ที่เข้ามาเนี่ยคลิกไปกี่หน้า Scroll depth ความลึกของการเลื่อนลงมาอ่านกี่เปอร์เซ็นต์ Active Time Spent เนี่ยคือจำนวนวิที่อ่าน Blank Click เนี่ยคือจุดที่เขาพยายามคลิกแต่มันไม่เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ Dead Click เนี่ยเปรียบเหมือนแบบจุดที่กลุ่มเป้าหมายมองว่าตรงนี้เป็นปุ่มพยายามคลิกแต่ว่าคลิกแล้วไม่สำเร็จไม่มีอะไรเกิดขึ้น เลื่อนเยอะเกินไปออกจากจุดที่คาดหวัง Quick Back คือเข้าไปหน้าไหนแล้วเด้งออกเราก็เข้าใจได้ว่า ยู ไอ หรือหน้านั้นอาจจะมีปัญหา ก็จะทำให้เราเห็นภาพว่าเราต้องปรับอะไรต่อ ซึ่งพวกนี้มันคือตัวเลขที่มันแบบเพิ่งเริ่มต้นเนาะเราเพิ่งเริ่ม run ad sales page มันก็เพิ่งทำมันยังไม่มีการทดสอบไม่มีการวัดค่าอะไร ค่าพวกนี้มันก็เลยต่ำมาก เราก็ต้องไปปรับแก้กันต่อว่ามันไปพลาดตรงไหน นอกจากนั้นแล้วเรายังดู recording ได้ว่าเขามาในหน้าเว็บเราเนี่ยแล้วมีพฤติกรรมยังไงบ้าง Heat map อันนี้สำคัญมากค่อนข้างวิเคราะห์ง่าย มีทั้ง tap มีทั้งความสนใจแล้วก็มีทั้ง scroll เนาะ tap ก็คือไปคลิกคลิกตรงไหนอะไรเงี้ยตรง scroll เนี่ยสำคัญเนาะเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน ใช้ประมาณเนี้ยจะสามารถปรับแก้เว็บไซต์ให้ลูกค้าไปสู่เป้าหมายของเราได้มากขึ้น ลองไปทำกันดู
ใครอยากได้คู่มือการทำการตลาดออนไลน์แบบฟรีๆ คลิกที่ลิงก์หน้าไบโอได้เลย